Jody's been arrested.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ธีรยุทธ์นะฮะวันนี้นะครับจะมาให้ดูนะครับประกับเร่งแต่งนะครับ ประกับเร่งที่ใช้กับพวกรถที่เป็นแฮนด์แผงคอเปลือยนะครับอย่างเช่น KR Serpico นะครับ Victor นะฮะ แล้วก็พวกจำพวก Fino Scoopy อะไรพวกนี้ก็ใช้ด้วยกันได้นะครับที่เป็นแผงคอข้างบนเปลือยนะฮะ หรือถ้าจะไปใส่พวกดีมนะครับ เวฟ 110i อะไรพวกนี้ก็ใส่ด้วยกันได้นะครับแต่ว่า นะครับองศาสายมันอาจจะอ้อมหน่อยนะครับมันอาจจะ ไม่สวยนะครับ จะสู้ใส่พวกรถแผงคอที่เป็นแฮนด์ เปลือยข้างบนไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นแบบไหนนะครับ ฮะเดี๋ยวมาแกะให้ดูนะครับว่าภายในมันเป็นแบบไหนนะ ตัวสินค้านะครับ ภายในจะเป็นถุง2ชั้นนะแกะออกมาก็จะมีของ อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น คู่มือนะครับการติดตั้งนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆซื้อไปก็ควรที่จะเปิดดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะประกอบจะได้ไม่ประกอบผิดนะ ตัวนี้ก็จะเป็นปลอกเร่งทั้งสองฝั่งนะครับอันนี้ก็เจ้าตัวชิ้นงานนะครับ อันนี้เป็นตัวตั้งเร่งนะครับ แถมสายเร่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็ปลอกครอบนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวครอบ ประกับตัวนี้เพื่อความสวยงามอีกทีหนึ่งนะครับหรือเพื่อนๆจะไม่ใส่จะเปลือยๆอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับภายใน นะครับว่า มันเป็นแบบไหนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวงานตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียมไม่ใช่งานพลาสติกนะฮะ คือจะเกรดดีขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้เป็นน็อตที่เขาให้มาอยู่ในถุงอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม นะครับตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ ตัวลูกเร่งนะครับ ตัวลูกเร่งนะครับค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับเพราะมันทดรอบเยอะนะฮะ เราจ้วงคันเร่งนิดเดียวก็ ลูกชักก็ขึ้นสุดแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือตัว หัวลูกเร่งนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู ภายในนะครับว่า เจ้าตัวสินค้าภายในมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับเพื่อ ตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับก่อนที่จะไปหามาใส่กันนะครับ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจได้ครับ ตัวนี้นะฮะ ของเราก็ เกรดดีเลยนะครับน็อต ทั้งบนทั้งล่างนะครับความยาวเท่ากันนะครับ เปิดมาภายในตัวนี้ฝาเป็นพลาสติกนะครับ ภายในตัวนี้เป็นล้อดึงสายเร่งนะครับ จะไม่เหมือนกับของที่อื่นก็คือนะครับ ภายใน ตัวนี้เป็นลูกปืนนะครับ เป็นลูกปืนนะฮะ แล้วก็บูททองเหลืองนะครับใส่เข้าไปในนี้เพื่อความลื่นนะครับ เพื่อความลื่นนะฮะ ตัวโค้งก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ยาง ถ้าเพื่อนๆซื้อไปนะครับใส่ตัวสายเร่งตัวดึงตัวตั้งสายเร่งตรงนี้ไม่ได้นะครับ มันจะมีเทคนิคนะครับก็คือเพื่อนๆอาจจะต้อง ขันเข้าไปใช้ ครีมบีบนะครับบีบเบาๆนะฮะ แล้วก็ค่อยๆขันเข้าไปนะครับเพราะว่า เขาทำสีมานะครับภายในนี้เขาทำสีมา มันอาจจะติดสีนะครับหรือบางตัวอาจจะเกลียวแบบนี้นะครับขันเข้าไปง่ายๆแบบนี้หรือบางตัวอาจจะ มีการฝืดสีเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างนี้ก็จะมีฝืดสีเล็กๆน้อยๆ ขันเข้าไป นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวมันสีมันก็หลุดนะครับเพราะว่าเขาพ่นมาไม่ได้ เข้าไปข้างในเยอะนะครับแต่ก็มีพอมีสีเข้าไปติดนะครับอาจจะติดสี ส่วนตัวเนื้องานก็เป็นโครงอลูมิเนียมสีค่อนข้างที่จะหนานะครับ ปลอกแฮนด์ก็ปลอกแฮนด์ ไม่นิ่มไม่แข็งนะครับเอางี้ดีกว่า นะ หลักๆเราก็จะประมาณนี้นะครับตัวภายใน นะครับก็จะเป็น ลูกเร่ง นะครับไอตัวดึงสายลูกเร่งเป็น ลูกปืนนะครับมันก็จะลื่นหน่อยนะครับเดี๋ยวจะประกอบกับแล้วก็ ดูว่าอัตรา ที่มันเร่งเนี่ย มันทดรอบประมาณไหนนะครับ ส่วนเพื่อนถ้าเพื่อนๆจะประกอบนะครับก็ผมแนะนำนะครับควรทาจาระบีนะครับรอบๆนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันลื่น นะครับเดี๋ยวไปประกอบแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนประกอบนะครับก็ ตรงเนี้ยควรทาจาระบีนะครับ ตอนประกอบนะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะไปวิ่งอยู่ในร่องนี้พอดีนะครับ ถ้าไม่ทามันอาจจะติดติดฝืดๆนะครับแต่ว่าของเดิมมันก็ ลื่นแบบนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวลองประกอบนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับตัวนี้ตัวโครงเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวโครงเป็นอลูมิเนียมมันค่อนข้างที่จะทนอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะ ดู นะครับ เร่งแค่นี้ก็ ลูกชักก็ขึ้นสุดแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้มัน ค่อนข้างที่จะทดรอบเยอะนะครับ สินค้าก็ประมาณนี้นะฮะ มีประมาณนี้นะครับของที่ให้ นะครับ ประมาณนี้นะครับสินค้าชิ้นนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ธีรยุทธ์กันด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ